รวยแค่ไหนไม่เคยอวด เปิดบ้านเกิดไผ่ พงศธร ขอกลับไปทำไร่ทำนาสร้างวิมานกลางทุ่ง แน่นอนว่าในวงการเพลงลูกทุ่งไทย หลายๆคนจะต้องรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดี เพราะว่านับว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ประสบความสำเร็จมากๆในสายงานด้านนี้ พูดได้ว่าส่งผลงานในด้านการร้องเพลงจำนวนมาก กับเจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไก่ ปัจจุบันนี้เจ้าตัวอยู่ภายใต้สังกัดแกรมมี่โกลด์เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีประสบการณ์ในด้านการร้องเพลง และผลงานในด้านการแสดงถึง ยี่สิบ ปี นอกจากในด้านการทำงานแล้ว ในด้านการเรียนก็ได้จบระดับการศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเอกการจัดการจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนั่นเอง ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องหนุ่มลูกทุ่งสุดหล่ออย่างไผ่ พงศธร เจ้าตัวส่งผลงานเพลงที่โดดเด่นรวมทั้งสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองไม่น้อย พูดได้ว่าเป็นนักร้องที่บรรลุความสำเร็จในชีวิตมากมายมากมาย โดยยิ่งไปกว่านั้นในด้านของการร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงคนพื้นเพเดียวกัน บังเอิญมีหัวใจ สาวกันตึม พ่อรักจึงลาก่อน ทบสองลูกอีสาน โยนใจถามทาง เสียใจกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอ และอื่นๆอีกมากมาย เจ้าตัวยังส่งผลงานทางด้านการแสดงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์อย่างเรื่อง ต้มยำลำซิ่ง นายฮ้อยทมิฬ มงกุฎดอกหญ้า รวมทั้งทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ยิ่งไปกว่านั้นยังส่งผลงานทางด้านภาพยนตร์ ซิทคอม เล่นมิวสิกวิดีโอ รวมทั้งถ่ายแบบ พูดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากจริงๆ ซึ่งถ้าใคร ซึ่งถ้าเกิดใครได้ติดตามทางด้านไผ่จะมีความเห็นว่าเจ้าตัวนั้นเป็นหนุ่มชาวอีสานอย่างแท้จริง พอเจ้าตัวเกิดรวมทั้งโตที่จังหวัดยโสธร ถึงแม้ชีวิตปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นคนที่โด่งดังและก็มีชื่อเสียง แต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ยังคงใช้ชีวิตตามวิถีชีวิตของคนชนบท พูดได้ว่าอยู่แบบพอเพียง อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการปลูกผัก ทำไร่ทำนา รวมทั้งอยู่ง่ายกินง่ายตามวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด พูดได้ว่าใช้ชีวิตติดดินมากๆ เจ้าตัวนั้นก็ได้ลงภาพบรรยากาศสุดอบอุ่น ในการนั่งทานข้าวกลางทุ่งนา พูดได้ว่าเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของคนอีสานได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเราจะได้เห็นกันบ่อยๆ น่าชื่นชมในการใช้ชีวิตติดดิน ไม่ติดหรูของเจ้าตัวมากๆ ถึงแม้ว่านานจะแน่นแค่ไหน เจ้าตัวไม่ลืมหอยปึกใหญ่กลับไปให้แม่